สวัสดีครับเจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอเตอร์ไซค์ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เสื้อสูบเดิมครับ เสื้อสูบเดิมแดดครับ แดดหรือว่า LS ครับ อันนี้เป็นของแดดครับ นี่ของแดดครับ ของแดดมันจะมีแค่ตัวหนังสืออยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นของ LS จะมีคำว่า KBAG ตรงนี้ครับ KBAG ตรงนี้ถ้าเป็น LS ครับ ถ้าเป็นเสื้อแดดครับ มันจะมีแค่ตัวนี้ครับ มีแค่ E แล้วก็รหัสครับ ก็ไม่รู้ว่าบางตัวก็มีหลายรหัสครับ ที่จะมารีวิวก็คือ เสื้อสูบแดดครับ เสื้อสูบแดดเนี่ยครับ มันสามารถที่จะใส่ลูกสูบ อันนี้ลูกแดดครับ มันจะใส่สามารถที่จะคว้านใส่ลูกสูบอันนี้ลูก VR ครับ TZR ครับอันนี้ มันสามารถที่จะคว้านใส่ลูกสูบของ VR หรือว่า TZR เนี่ย ได้เบอร์อะไรครับ ถึงเบอร์อะไรครับผม ถ้าเป็นเสื้อแดดนะครับ ถ้าเป็นเสื้อแดดครับ เสื้อแดดนี่มันจะปอกมันจะบางกว่า LS นิดนึงครับ ก็คือ ถ้าเป็นเสื้อแดดมันจะคว้านได้เต็มที่ไม่เกินลูกไซส์50ครับ ไซส์50ก็คือ ไม่เกิน59.5ครับ ถ้าไปไซส์75หรือว่าไปไซส์100ก็จะทำให้ปลอกสูบนะครับ ที่เป็นเหล็กนะครับ มันทะลุครับ ไปถึงเสื้อมิเนียมครับ ก็จะทำให้เครื่องยนต์เสียหายครับทำให้เสื้อสูบเสียหายครับผม ก็คือ เต็มที่ก็ไม่เกินไซส์50ครับ ถ้าเป็นเสื้อแดดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อ LS ครับ ถ้าเป็นเสื้อ LS นี่ มันจะคว้านได้เต็มที่ประมาณนี่ครับ ตามที่เห็นเลยครับ ไซส์75ครับ ลูก VR ไซส์75ครับ หรือว่า TZR ครับ ไซส์75ก็คือไม่เกิน 59.75 ครับ ไม่ถึง60ครับ ได้แค่นั้นครับ เอาง่ายๆก็คือเสื้อแดด ไม่เกินไซส์50ครับ เสื้อ LS ไม่เกินไซส์75ครับ ประมาณนั้นครับ ตามที่เคยทำมาครับ ถ้าเยอะกว่านั้นก็ทำให้ปลอกสูบเดิมครับทะลุครับ ถ้าอยากใส่เยอะกว่านั้นก็ต้องไปนำเสื้อสูบไปตีปลอกใหม่ครับ ตีปลอกให้มันหนาขึ้นแล้วก็ทำตีปลอกใหม่ครับ นี่หมายถึงเสื้อสูบเดิมๆติดรถนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ใครที่รับชมแล้วว่าดีมีประโยชน์มีความรู้ครับผม ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องเลยครับ กดติดตามคลิปหน้าครับผมว่าจะมีสาระอะไรมาฝากครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ